วันนี้มาตลาดน้ำ ตลาดน้ำอะไรลูก ไม่ห้ามเล่นค่ะ ไปกินข้าวก่อน โอ้โห kin มาตลาดน้ำเหรอครับ นี่ครับทุกคนมีเรือเต็มเลยค่ะ โอ้โห มีเรือพายด้วยนะ โอ้โห กินอุ้ยกินก๋วยเตี๋ยวในเรือด้วยนะ ได้ด้วยนะ โอ้โห ดูค่ะ มีของขายด้วยค่ะทุกคน kin ดูสิ ตื่นเต้นไหมคะ โอ้โห ดูสิ เขาพายเรือแบบไปซื้อของรอบๆได้เลย ลูกดูสิ เห็นไหมมีเรือให้นั่งเห็นไหม เขาพายไปนุ่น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  เห็นไหมพ่อแล้วสามารถขายของได้ด้วยนะหนูตามขอบขอบอ่ะแล้วเขาเดินไปยังไงอ่ะงงมาก โอ้โห ดูสิคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหาของกินกันเขากินข้าวกันในเรือเลยพิมพ์ดูดิ โอ้โห อร่อยแล้ว นั่งไม่ได้หรอกลูก ยายเขาไม่กล้านั่งเขากลัว โอ้โห พี่ก็ว่าสวยมากเลยนะคะ โอ้โห kin ไปเร็วลูก
ไปไปเล่นของเขาพังอีก
kin preem
พูดคำเดียวไม่รู้เรื่องอย่างนั้นเนี่ย
เออ ต้องตีสักทีให้ได้รู้เรื่อง โอเคค่ะ วันนี้เราไปหาร้านข้าวกินดีกว่าค่ะทุกคน bye bye เราไม่ได้ลงเรือนะคะทุกคน เพราะว่าเรากลัวค่ะ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายขึ้นนะคะ ไม่เอาดีกว่าค่ะ ยังค่ะ
กินข้าวที่นี่